โอ้มีเต่าทองค่ะ แล้วก็มีมดดำมดแดงนะ มากวนต้นพริกของเราค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้องกันนะคะ ไวรัสนะคะ ที่เข้ามากวนต้นพริกของเพื่อนๆนะคะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย
พ่นนะคะ สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่พริกของเรายังเล็ก ๆ เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า
ต้นไหนค่ะมีอาการใบหงิกใบงอใบงุ้มนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ แก้อาการพริกใบหงิกกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่สูตรนี้เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะบำรุงพืชผักนะคะ ให้เขียวนะคะ แข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้ดีนะคะทำให้ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ กลับมาติดดอกออกผล ดกๆอีกครั้งนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ไล่แมลงบำรุงพืชผักแบบง่ายๆนะคะ ครั้งนี้นะคะเราใช้นะคะ ใบมะละกอนะคะเพื่อนๆจ๋ามะละกอครั้งนี้นะคะ เราใช้นะคะ2ใบนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยเด็ดเลย เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆเด็ดเลย โอเค
ก้อยได้
ใบมะละกอค่ะ2ใบแล้วค่ะเพื่อนๆไปเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรง่ายๆนะคะ ในการไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยนะคะ เพี้ยไฟไรแดง เพี้ยแป้งนะคะกำจัดง่ายๆด้วยสูตรนี้เลยนะคะอุปกรณ์หลักของเรานะคะ
วัสดุ
ครั้งนี้นะคะ เป็นใบมะละกอเลยนะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้ใบมะละกอนะคะ2ใบนะคะ ต้นไม้ของใครไม่งามไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยขาโรคแมลงก็ลุมกันเยอะมากๆมดดำมดแดงก็โอ้โห ยั่วเยี้ยนะคะแม่ก้อยจะมาขอบอกถึงประโยชน์ของใบมะละกอนะคะ ในใบมะละกอนะคะเขามีสารปาเปนมีความสามารถในการย่อยโปรตีนนะคะเขาเป็นกรดอะมิโนที่เล็กมีประสิทธิภาพสูงเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีลดอาการอักเสบของพืชทำให้พืชฟื้นตัวเร็วช่วยให้ต้นไม้พืชผักหรือผลไม้นะคะ
ดี
เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ
ไม้
ไม้ผลนะคะ ไม่สุกงอมง่ายแมลงไปหลายสูตรแล้วค่ะแม่ก้อย
ค่ะ
เพี้ยแป้งกำจัดและไล่ยากมากๆ ไล่ไปแล้วก็กลับมาอีกนะคะ เนื่องจากมดดำมดแดงเขาขนเพี้ยแป้งขึ้นมาค่ะในใบมะละกอยังมีรสที่ฝาดเฟื่อน
เพื่อน
ในใบมะละกอนะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน C วิตามิน E มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ยังมีสารเร่งรากนะคะทำให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ เร่งรากฝอยของพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ ในใบมะละกอมีประโยชน์ทั้งต่อคนและพืชมากมายน้ำยาล้างจานเลยนะคะ
เป็นนะคะ
อันดับต่อไปค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นเกลือนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงดีนะคะ กิ่งก้านนะคะ ไม่หักไม่เปราะง่ายค่ะ ผิวมะเขือผลไม้ต่างๆนะคะ สวยง่ายๆนะคะ ด้วยเกลือเนี่ยเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวสูตรนี้ของแม่ก้อยนะคะ ก็คือข้าวสารนะคะ1กำมือนะคะ แล้วก็ตำนะคะ เปลือกไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆก็จะได้ น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษค่ะเร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆนะคะ พืชใบเขียวใบใหญ่นะคะ พืชต้นไหนโทรมๆนะคะ สามารถฟื้นฟูกันเร็วแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวสูตรนี้กันเลยนะคะใช้นะคะ
ก้อยใช้
จุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงนะคะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยก็ทำมาจากเปลือกไข่ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะเพื่อนๆไม่กี่วันค่ะ ก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราใช้น้ำ EM หรือจุลินทรีย์ทุกสูตรทุกตัว ที่เพื่อนๆทำไว้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ หรือไม่มีจริงๆค่ะ เราใช้แต่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ สูตรนี้นะเพื่อนนะคะ
นะคะ
ไปซอยหรือตัดใบมะละกอกันมาก่อนนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยซอยนะคะ ใบมะละกอมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆใส่ครกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ ใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าตำเลยค่ะ ยิ่งแหลกยิ่งดีนะแม่ก้อยเติมน้ำซาวข้าวไปสักหน่อยนะคะเพื่อนๆตำต่อเลยค่ะเพื่อนๆ
นะคะ
แม่ก้อยนะคะตำใบมะละกอนะคะ ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ หรือใส่น้ำธรรมดานะคะ ลงไปเรียบร้อยแล้วจ้าไล่แมลงกันแบบง่ายๆบำรุงพืชผักให้งามสวยนะคะ น้ำใบมะละกอของเราค่ะ ใส่ลงไปในชามเลยเพื่อนๆจ๋าเขามีฤทธิ์ที่แบบว่าฝาดเฝื่อนแล้วก็ออกขมๆอะค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แบบเพียวๆได้เลยนะคะ ต้นไม้พืชผักนะคะ ไม่งามนะคะนี่ พริกไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยพริกมีเชื้อราเยอะนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆค่ะทำให้พริกของเพื่อนๆนะคะ ดกกันแบบง่ายๆเลยจ้ะ ราดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพียวๆแบบนี้ได้เลยแม่ก้อยจะบอกว่ากลิ่นนี้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆกลิ่นเฟื่อนๆนี่ฟุ้งเลยค่ะเพื่อนๆต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆราดลงไปเลย สูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงสุดง่ายค่ะที่ฉีดพ่นนะจ๊ะขนาด1 ลิตรนะคะเพื่อนๆตักนะคะ น้ำสารสกัดจากใบมะละกอลงไปค่ะ อยู่ที่นะคะ100 มลนะคะ100 มลต่อที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรค่ะน้ำยาล้างจานค่ะเพื่อนๆค่ะ1 ช้อนเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรเข้มข้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าเกลือนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1 ช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะเราก็มาดูวิธีใช้กันเลย ไม่ต้องกังวลต่อไปค่ะว่ามดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยป้องกันเชื้อรานะคะ ป้องกันไวรัสได้ด้วยนะคะ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะ ที่มารบกวนต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ดูเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มะเขือนี่เขามีแมลงหวี่ขาวนะคะ บางท่านจะเรียกว่าแมงหวี่ขาวยาสูบนะคะเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะทำให้ใบมะเขือของเราค่ะ ใบหงิกงองุ้มลงนะคะ แถมยังเจอเพี้ยไฟไรแดงนะนี่ก็หงิกงอนี่กูดกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นบนใบนะคะ แล้วก็ใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะพ่นเลยใบงอๆหงิกๆงุ้มๆนะคะหยักๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ พี่ดูที่ใต้ใบเลยตัวแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ถือว่าอะไรยากๆฉีดพ่นให้โดนตัวเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยเพื่อนๆดู
เห็น แป้ง
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเพี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยเนี่ย โอ้นี่นี่มดดำมดดำมดดำมดแดงแมงหวี่ขาวเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นเม็ดเหลืองๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลยมดดำแมลงนะคะ เนี่ยเขาเกาะอยู่ใต้ใบค่ะมาดูดกินน้ำเลี้ยงพืชผักของเพื่อนๆค่ะ นี่โอ้พี่แป้งทั้งนั้นแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ทั้งต้นด้วยนะคะสำคัญนะคะเพื่อนฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแมลงระบาดเยอะนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นทุกวันนะคะ ติดต่อกันนะคะ3วันกันเลยนะคะแมลงระบาดน้อยนะคะ เราใช้นะคะ3วันครั้งนะคะ
โอ้โห <laughs> บ้านเพื่อนๆมีใหญ่กว่านี้ไหมคะโอ้โหตัวใหญ่มากเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ โอ้โห ดูฝีมือเธอนี่ก็จะกัด ใบมะนาวของเราอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่มากเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ
โอ้โหเห็นผลมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนิ่งอย่างนี้กันเลยค่ะ
ยัวเยียเต็มบ้านเลยค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยจ้าง่ายๆเลยโอ้เพื่อนท่านไหนนี่มีมะละกอนะคะมีใบมะละกอแบบนี้นะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหแม่ก้อยแนะนำเลย นี่ ของดีนะคะคู่สวนคู่บ้านกันแบบนี้เลยค่ะ
มีเห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาไล่มดได้เห็นผลชะงัดไหมคะนี่เพื่อนๆ ดูเลยค่ะ นิ่งเลย โอ้ไม่ต้องรอนานค่ะโอ้ยิ่งต้นนี้ยิ่งเยอะค่ะเพื่อนๆนี่เพี้ยดำเพี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆเพียบเลยฉีดพ่นเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องกังวลว่ามดเพลี้ยแมลงเยอะนะคะเพื่อนฉีดพ่นสูตรนี้เลย นี่เน้นไปเลยค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า โอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงนี่โรคแมลงนี่จะเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆต้องมาฉีดนะคะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขานะคะ โอ้โห จากที่เดินกันเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆนิ่งเลยอะโอ้ เปลือกมะเขือแม่ก้อย เพื่อนยอดมาเลยค่ะโอ้หลุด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 นี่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 โอ้หลุดกันอย่างนี้เลย เพี้ยค่ะเพื่อนๆไหนนะคะใบเป็นรูค่ะแม่ก้อยหนูไม่เห็นตัวเลยค่ะเพื่อนก็ฉีดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลยสำคัญนะคะก็ฉีดพ่นค่ะต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะการฟื้นฟูนะคะให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะกลับมาเขียวนะคะติดดอกออกผลนะคะดกๆอีกครั้งกันแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำหมักนะคะหรือน้ำสกัดจากใบมะละกอนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ1ลิตรนะคะหรือ2ลิตรได้เลยนะคะเราก็ใส่ค่ะน้ำซาวข้าวที่แม่ก้อยนะคะ ผสมเปลือกไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆเป็นจุลินทรีย์แบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆทำได้เลยนะ
เราใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนค่ะเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลย
เพื่อนใส่สิ่งนี้เลยจ้าเกลือค่ะ1ช้อนเลยนะคะ
เลย ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยนะคะไล่ปลวกไล่ยุงกันแบบง่ายๆเลยค่ะ
เพื่อนท่านไหนนะคะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเลยนะคะหรือมี EM นะคะหรือจุลินทรีย์ทุกตัวค่ะเพื่อนๆใช้ได้เลยค่ะ2ฝาค่ะเพื่อนๆ1 ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันแบบง่ายๆนะคะเราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ1ช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
2
สูตรนี้ไม่ต้องหมักจ้าทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะสำหรับอัตราการใช้นะคะ สูตรนี้นะคะเราใช้นะคะ1แก้วนะคะ200 มลค่ะต่อน้ำนะคะ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย1ถังก็10 ลิตรค่ะเพื่อนๆใช้20 ลิตรนะคะ2แก้วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่
พืชผักงามกันแบบง่ายๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะทุก3วันนะคะได้เลยนะคะเขียวนะคะใบใหญ่นะคะนี่ไม่มีหนอนไม่มีแมลงมากวนค่ะเพื่อนๆราดรดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆโอ้แม่ก้อยจะบอกว่ากลิ่นเขาแบบดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นจากน้ำใบมะละกอค่ะเพื่อนคือแบบ ฉุนๆแบบว่าเฟื่อนๆติดจมูกเราเลยค่ะเพื่อนๆราดรดใบได้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะราดรดเลย ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆขาแมลงวันทองค่ะมาต่อยพริกหนูค่ะพริกหนูเน่าเลยค่ะไม่ได้กินเลยค่ะพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะแม่ก้อยขอสูตรง่ายๆนะคะในการไล่แมลงและบำรุงให้พริกของหนูนะคะดกๆนะคะสูตรนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ แนะนำนี่สูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆต้องฉีดพ่นตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เสริมภูมิคุ้มกันนะคะทำให้ต้นพริกของเราแข็งแรงค่ะฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่บนใบนะใต้ใบค่ะเพื่อนๆเก็บรายละเอียดให้หมดเลยเพื่อนๆคะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆนี่สะระแหน่เขาก็มีแมลงมีหนอนนะคะเพื่อนๆเป็นหนอนหนังเหนียวนะ นี่ผักกาดขาวแบบไม่ห่อค่ะเพื่อนๆโตแล้วดูโอ้โหเขียวๆทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆราดรดสูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งรากกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เป็นคะน้าค่ะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ เร่งการเจริญเติบโตกันแบบง่ายๆเลยจ้ามะกรูดต้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้งอกแล้วสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆผักชีค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้กำลังโตแล้วค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนึงตั้งโอนะคะที่ปลูกจากรากเหลือๆรากเก่าๆค่ะเพื่อนๆต้นไหนค่ะมีอาการใบหงิกใบงอใบงุ้มนะคะสูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพริกใบหงิกกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะต้นไม้ต้นไหนไม่งามนะคะมดแมลงเยอะก็ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะไปก่อนค่ะ